ในวันนี้เราจะมาแนะนำอีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับการไล่และกำจัดมดด้วยหอมแดงและผงซักฟอกถือว่าเป็นวัตถุดิบที่สามารถหาได้ง่ายสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะเตรียมน้ำเปล่าก่อนนะครับก็คือเราจะเตรียมห้าร้อยซีซี ต่อจากนั้นเราก็จะเตรียมหอมแดงนะครับโดยการปอกแล้วก็ทำการทุบซึ่งวันนี้เราจะใช้สองหัวนะครับเราทำการปอกให้เรียบร้อยก่อนนี่นะครับทุบเสร็จแล้วนะครับแตกแล้วช้ำแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะนำไปคั้นเราพยายามคั้นที่จะเอาน้ำมันหอมระเหยออกมาให้ได้มากที่สุดขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมผงซักฟอกลงไปครึ่งช้อนสำหรับตัวผงซักฟอกนะครับตัวนี้จะมีคุณสมบัติก็คือเขาเป็นฟองเมื่อเขาเป็นฟองเขาจะไปอุดตันในรูที่รับอากาศของระบบหายใจของมดนะครับทำให้มดตายจากนั้นเราก็ทำการคนนะครับเพื่อที่จะให้ผงซักฟอกละลายตัวเข้ากับน้ำได้ดีขึ้นหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกรอกใส่อุปกรณ์ฉีดพ่นสำหรับใครที่ต้องการใช้ในปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับก็สามารถที่จะเทียบอัตราส่วนจากนี้ได้นะครับ ในการใช้งานนะครับเราก็จะใช้ฉีดพ่นนะครับซึ่งวิธีการฉีดพ่นก็คือฉีดพ่นให้ทั่ววันนี้เราจะนำมาฉีดพ่นกับพริกนะครับพริกที่เราปลูกในวงบ่อก็จะมีปัญหาในเรื่องของมดนะครับไล่มดได้ทันตาเห็นเป็นสูตรที่สามารถทำได้ง่ายสูตรไล่และกำจัดมดสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรไล่และกำจัดมดด้วยหอมแดงและผงซักฟอกนะครับมดถือว่าเป็นศัตรูพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะมดสามารถที่จะเป็นได้ทั้งศัตรูโดยตรงนะครับแล้วก็เป็นศัตรูทางอ้อมของพืชศัตรูโดยตรงก็คือสามารถที่จะทำลายพืชได้เองโดยการกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณยอดหรือบริเวณรากที่แตกออกมาใหม่นะครับตัวนี้มดสามารถที่จะเข้าไปทำลายได้แล้วก็ส่วนศัตรูทางอ้อมก็คือมดจะเป็นพาหะนำเอาเพลี้ยมาสู่ต้นพืชของเราดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องหาวิธีที่จะไล่และกำจัดมดซึ่งในวันนี้เราจะมาแนะนำอีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับการไล่และกำจัดมดด้วยหอมแดงและผงซักฟอกถือว่าเป็นวัตถุดิบที่สามารถหาได้ง่ายนะครับแล้วก็ใช้ได้ผลค่อนข้างที่จะดีสำหรับอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาในวันนี้ก็จะมีหอมแดงสองหัวนะครับผงซักฟอกเราจะใช้ครึ่งช้อนนะครับแล้วก็มีน้ำเปล่าห้าร้อยซีซีอุปกรณ์ฉีดพ่นวันนี้เราใช้เป็นกระบอกฉีดนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะเตรียมน้ำเปล่าก่อนนะครับก็คือเราจะเตรียมห้าร้อยซีซี เราจะเทใส่ภาชนะไว้นะครับเราจะใช้เป็นแก้วกาแฟหรือภาชนะอย่างอื่นก็ได้นะครับตัวนี้ห้าร้อยซีซี ต่อจากนั้นเราก็จะเตรียมหอมแดงนะครับโดยการปอกแล้วก็ทำการทุบในตัวหอมแดงจะมีน้ำมันหอมระเหยที่มดไม่ชอบนะครับก็คือสามารถที่จะไล่ได้ซึ่งวันนี้เราจะใช้สองหัวนะครับเราทำการปอกให้เรียบร้อยก่อนปอกเสร็จเราก็จะทำการทุบสาเหตุที่เราต้องทุบนะครับก็คือเราต้องการที่จะให้ตัวน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในหอมแดงนะครับออกมาละลายกับน้ำให้ได้มากที่สุดในการทุบนะครับเราจะใช้ผ้าตาข่ายไนล่อนเพื่อที่จะห่อเพราะว่าหลังจากที่เราทุบแล้วนะครับเราจะเอาไปคั้นเอาน้ำเพื่อที่จะเป็นการกรองเอาเศษเอากากต่างๆออกไม่ให้ไปอุดตันหัวฉีดพ่นนะครับตัวนี้นี่นะครับทุบเสร็จแล้วนะครับแตกแล้วช้ำแล้วนะครับตัวนี้จะทำให้กลิ่นของน้ำมันหอมระเหยออกมาได้มากจากนั้นเราก็จะนำไปคั้นในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะครับ เราพยายามคั้นที่จะเอาน้ำมันหอมระเหยออกมาให้ได้มากที่สุดเมื่อเราคั้นเสร็จเราจะเห็นว่าน้ำเนี่ยจะเป็นสีขุ่นนะครับหลังจากที่เราคั้นเอาน้ำหอมแดงเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมผงซักฟอกลงไปครึ่งช้อนสำหรับตัวผงซักฟอกนะครับตัวนี้จะมีคุณสมบัติก็คือเขาเป็นฟองเมื่อเขาเป็นฟองเขาจะไปอุดตันในรูที่รับอากาศของระบบหายใจของมดนะครับทำให้มดตายนอกจากนั้นแล้วเรายังใช้เป็นสารจับใบได้นะครับแล้วก็กลิ่นของผงซักฟอกเองก็สามารถที่จะไล่มดได้ด้วยจากนั้นเราก็ทำการคนนะครับเพื่อที่จะให้ผงซักฟอกละลายตัวเข้ากับน้ำได้ดีขึ้นหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกรอกใส่อุปกรณ์ฉีดพ่นนะครับ สำหรับใครที่ต้องการใช้ในปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับก็สามารถที่จะเทียบอัตราส่วนจากนี้ได้หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราสามารถนำไปใช้งานได้เลยโดยการนำไปฉีดพ่นบริเวณพืชผักต่างๆที่มีมดขึ้นวันนี้เราจะนำมาฉีดพ่นกับพริกนะครับพริกที่เราปลูกในวงบ่อก็จะมีปัญหาในเรื่องของมดในการใช้งานนะครับเราก็จะใช้ฉีดพ่นซึ่งวิธีการฉีดพ่นก็คือฉีดพ่นให้ทั่วทั้งบริเวณที่มีมดและไม่มีมดนะครับช่วงที่เหมาะสมในการใช้งานควรที่จะเป็นช่วงที่มีอากาศเย็น ครับหลังจากที่เราทำการฉีดพ่นไปแล้วนะครับมดต่างๆก็จะหนีออกจากต้นพริกบางตัวก็อาจจะตายนะครับซึ่งเราสามารถที่จะใช้ในการไล่มดไม่ว่าจะเป็นพวกมดแดงมดคันไฟหรือมดดำนะครับรวมไปถึงพวกแมลงคลานตามพื้นดินนะครับเป็นแมลงขนาดเล็กข้อควรระวังในการใช้งานก็คือพยายามอย่าให้กระเด็นเข้าตานะครับเพราะก็จะเกิดอาการตาอักเสบได้ฤทธิ์ของหอมแดงหรือฤทธิ์ของผงซักฟอกก็จะเป็นอันตรายต่อตาด้วยนะครับระวังให้ดี สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านปลูกพืชผักต่างๆและเจอปัญหาเรื่องของมดและก็อยากจะหลีกเว้นเรื่องการใช้เคมีสารกำจัดมดต่างๆนะครับสามารถที่จะใช้สูตรนี้ได้แล้วก็ใช้เวลาอีกนานกว่าเขาจะกลับมานะครับก็คือเขาจำได้ว่าตัวนี้จะมีกลิ่นตัวนี้อยู่ซึ่งสูตรนี้จะเป็นสูตรที่สามารถทำได้ง่ายอาศัยอุปกรณ์ไม่กี่อย่างก็ทำได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นการประหยัดเป็นการลดการใช้สารเคมีลงไปมีวิธีการทำที่ง่ายทำแล้วสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาหมักสูตรไล่และกำจัดมดจากหอมแดงและผงซักฟอกสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ